สวัสดีค่ะวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิวในรายการเรื่องบ้านบ้านบายเจอส n a g e m e ซ t เค่ะวันนี้มิวพาทุกท่านค่ะมาชมโครงการที่อยู่ในแหล่งชุมชนเดินทางสะดวกค่ะกับรูปแบบของบ้านแสดกันบ้างนะคะกับโครงการค่ะที่มีชื่อว่าสินทวี e รีนวิวค่ะโครงการนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดูแลอย่างเข้มงวดตลอด24ชั่วโมงเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดและรอบๆโครงการนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาค่ะอย่างเช่นมหาวิทยาลายัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีโรงเรียนสวนกลาบธนบุรีและก็โรงเรียนสรารศาสตร์ต่างๆค่ะและยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นวิกซีโลตัสต่างๆอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมีเข้าไปชมกันดีกว่านะคะว่าภายในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ อนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ภายในตัวบ้านที่มิวพามาชมแล้วนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดสชั้นค่ะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ําและก็1ที่จอดรถนะคะพอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด35ตารางวาค่ะแค่เฉพาะโซนของพื้นที่นั่งเล่นก็มีพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วนะคะท่านสามารถวางโซฟาโซฟาเบดขนาดใหญ่ชั้นวางทีวีนะคะหรือว่าชั้นวางโฮมเทเลเตอร์ต่างๆได้เลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะหรือเข้ามาจะมีการบิวอินห้องครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจะมีการบิวอินค่ะทั้งส่วนท็อปนะคะมีเครื่องดูดควันมีนะคะชั้นวางต่างๆรวมถึงซิงล้างจานและยังมีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด8ที่นั่งได้ด้วยค่ะ และอย่างที่มิ้วบอกค่าว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดน,นะคะทําให้มีพื้นที่ทั้งข้างบ้านและก็ด้านหลังบ้านค่ะซึ่งเรามีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ะการมุงหลังคานะคะแล้วก็การปูพื้นค่ะทําให้มีพื้นที่ที่ท่านสามารถใช้ได้นะคะหลากหลายรูปแบบตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยค่ะที่ชั้น1มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะแล้วตอนนี้ตามมิวขึ้นไปชมที่ชั้น2กันต่อเลยดีกว่าค่ะ แรกที่มิวพามาชมนะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะเป็นห้องมาสเตอร์เบดมนะคะซึ่งท่านสามารถวางเตียงขนาด6ฟุตได้ค่ะแล้วยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะที่จะวางตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวีนะคะหรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะที่สามารถเปิดรับลมได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ค่ะก็อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันนะคะห้องนี้ค่ะสามารถวางเตียงขนาด5ฟุตได้วางตู้เสื้อผ้าและก็โตเครื่องแป้งได้ค่ะและห้องนี้นะคะอยู่บริเวณมุมบ้านก็จะมีหน้าต่างถึง2ด้านด้วยกันนะคะสามารถรับลมรับแดดได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และห้องนอนสุดท้ายค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะห้องนี้ก็มีขนาดกว้างเหมือนกันค่ะสามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้นะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่สําหรับวางตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวีค่ะวางทีวีนะคะวางโต๊ะเครื่องแป้งต่างต่างได้อีกด้วยค่ะที่ชั้น2จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันภายในมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะแล้วก็มีการแยกห้องอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ การเดินทางไปยังหมู่บ้านสินทวีกีนวิวเริ่มต้นที่ปากซอยประชาทิษ90แล้วขับตามทางไปประมาณ7กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวาขับต่อไปอีกประมาณ2.6กิโลเมตรจุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการสินทวีกรีนวิวนะคะน่าอยู่ใช่ไหมคะถ้าใในที่สนใจคะ่ะอยากได้บ้านที่มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามค่ะกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็นช่องทาง Youtube Channel เรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ก็ได้คะ่ะเรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมให้คำปรึกษาและที่สำคัญค่ะยื่นขอเสนอสินเชื่อ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะและสําหรับหลังนี้นะอยู่แล้วโครงการหน้าวิบอกเลยว่าน่าอยู่ไม่แพ้กันแน่ๆค่ะแต่ว่าจะเป็นซับพร้อมขายนะคะในทำเลสกยภาพโครงการไหนแล้วก็ต้องคอยติดตามชมกันนะคะวันนี้ลากันแล้วสวัสดีค่ะ